สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะเรามาเจอกันตอนบ่ายๆนะของวันที่อากาศร้อนๆ แม่กลางคืนมันก็หนาวกลางวันมันก็ร้อนนะ เป็นไงงวดที่แล้วนะ สูตรที่มันเข้านะเราจะมาตามกันให้ เอฟ ซี แฟนช่อง นำไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันนะรางวัลที่หนึ่งนะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งลองดู นะงวดที่แล้วให้ ไปต้นยกก็คือเก้าสองเจ็ดนี่แหละนะเจ็ดเก้าสองนี่แหละ สองเก้าเจ็ดนะนึกว่าจะมาเก้าเจ็ดเข้าชุดโต๊ดนะ อ่ะไปตามดูเลยนะไม่เสียเวลา เดี๋ยวให้ผมปรับหน้าจอสักครู่นะขึ้นฟ้าไปเลย หันกลับด้านนี้ก็มาเจอแต่ทุ่งหญ้านั่นแหละนะฮะ อ่าเรามาดูงวดที่แล้วนะนี่นี่นี่งวดที่แล้วงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันเป็นยังไงเทียบดูงวดดูแผ่นเดียวก็ได้สองงวดอ่างวดเดียวนะ อ่าระหว่างมุม ร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยมาครบนะแปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หกหนึ่งหกนะ เลขติดแปดเก้าศูนย์เอามาหรือไม่ ติดที่เก้านะ อ่าใครชอบมวยมัดมันมวยมวยนะผมก็เลยทำแบบมุมแดงกับมุมน้ำเงินนะ สองมุมตั้งท่าโชกกันว่าเลขจะออกมุมไหนนะ เรามาดูว่ามันออกมุมไหน นะ มุมนี้ให้หกเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งนะหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งนะ อ่ามุมนี้ มุมนี้ให้เก้าสองเจ็ดเก้าเจ็ดสองนะนี่เห็นไหม จับตัวเด่นให้สี่ตัวนะหกเก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ด นี่สองกับสามนะมันมานี่มุมนี้นะปั๊บปั๊บมุมนี้ใส่กันเห็นไหม เก้าสองเจ็ดเจ็ดสองเก้าแล้วกลับอีกทีเป็น เก้าเจ็ดสอง นี่ไปซะอย่างนั้นนะอ้าว มันก็โดนจังๆเลยนะฮะ อ่าทำแบบไหนทำแบบไหนงวดนี้ทำให้ดูหน่อยได้ไหมนะฮะ ทำให้ดูหน่อยได้ไหม อ่าได้ครับผมนะว่ามันจะเข้าแบบเดิมหรือเปล่านะ เราต้องทราบเลขวิ่งมันนะงวดที่แล้ววิ่งอะไรหกเจ็ด ตัววิ่งมันตัวนี้นะงวดที่แล้ววิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ด หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ วิ่งเจ็ดนะงวดที่แล้วเข้าอ่างวดนี้ จะเข้าหรือเปล่าตามมาชมนะ อ้าว เนื่องด้วยว่า ปากกาสีน้ำเงินหมดนะมีแต่ปากกาสีดำนะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าสูตรจากเอ้าไม่ใช่นะ กลับมานะเอาแผ่นนี้ออก อ่า สูตรร้อยสิบหน่วยมาครบนะฮะแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองศูนย์สองนะ ระหว่างมุมดำกับมุมแดงนะ ทำไมไม่เป็นมุมน้ำเงินนะเพราะว่าไปซื้อสีดำมานะก็เลยกลายเป็นสีดำ ว่าจะเข้ามุมไหนนะใช้หลัก อะไรทำตามใบปากกาครับใช้หลักหน่วยทำครับ หน่วยสองนะยกมาเลยนะนี่สองสาม มุมดำต้องเอาสีดำเขียนนะ ยกมาเลยสองสาม เขียนยังไงอ่ะ นี่สี่ห้า เขียนอย่างนี้นะด้านนี้สี่ห้า หกเจ็ดด้านนี้นะ แปดเก้ามุมแดงนะ ศูนย์หนึ่งมุมดำนะ ห้ามุมแดง สองสามนะ อ่ะเลข ได้มาแล้วนะ ว่าจะมาตัวไหน ครอบมันเอาไว้ก่อนนะ ให้มันสวยงาม นะ ครอบมันอย่างนี้แหละง่ายๆ อ้าว เอฟ ซี แฟนช่องลองบอกมาที่ว่ามาครบร้อยสิบหน่วยงวดนี้จะมาที่ตัวไหนนะ เราจะจับตัวไหนใส่ตัวไหนนะ เราเห็นหรือยังนะ เราต้องหาเลขวิ่งก่อนนะครับวิ่งตัวไหน มุมดำในวิ่งตัวไหนนะ วิ่งสามครับผม สามเม็ดเดียวนะตัววิ่ง สามกับเก้านะ สามกับเก้า อ่าตัวที่เด่นก็คือสามนะ มุมแดงก็วิ่งตัวเดียวกันนะ สามกับเก้าเหมือนกัน นะ ตัววิ่งนะ อ่าแล้วก็มาร์คสามไว้อยู่ตรงไหนนี่นี่อยู่ตรงนี้เก้าอยู่ตรงไหนตรงนี้อ่าสามทางนี้มีตัวเดียวนะ มุมน้ำเงินอ่าเราเริ่มจับนะ จะมาตัวไหนนะ เริ่มจับกันนะ จะมาตัวไหนจะมาตัวไหน อ่ามุมแดงนะ สามติดหน่วยสิบนะถ้าสามติดหน่วยสิบ ก็จะมาที่ นี่เลยนะสี่แปดสาม นี่เลย ห้าแปดสามนี่เลยนะนี่มาห้าแปดสาม ห้าสามแปด ห้าแปดสามห้าสามแปดอ้าว สี่แปดสาม สี่สามแปด ตัวนี้แล้วนะ อ่าถ้าสองมา สี่เก้าสอง ห้าเก้าสอง สี่เก้าสาม ห้าเก้าสาม มุมแดงนะ ให้ที่ แปดสามนะ ห้าแปดสาม แปดสาม เก้าสาม กลับไหมกลับไหม สามแปด สามเก้าอ้าวกลับไว้นะ เก้าสามสามเก้านะ ประมาณนี้นะสองตัว ถ้าเม็ดเดียวก็ชอบที่ นี่แหละสามแปดนี่แหละ อ่ะเม็ดเดียวจะเข้าหรือไม่นะ วันนี้ อ่ามา ฟังมุมดำนะ จะมาตัวไหน มุมดำนะ หนึ่งหกสาม ศูนย์หกสาม หนึ่งศูนย์ ศูนย์เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสองอ่ะตัวเดิมนะ สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหนึ่ง อ่ะ คิดว่า เข้ามุม ใครคิดว่าเข้ามุมดำนะใครคิดว่าเข้ามุมแดงนะใครชอบตัวไหนเลือกเอานะห้าแปดสามห้าสามแปดสี่แปดสามสี่สามแปด สี่เก้าสองสี่เก้าสามห้าเก้าสองห้าเก้าสาม อ่ะงวดนี้จะหลุดหรือไม่นะระหว่างมุมดำกับมุมแดงนะ มวยชิงแชมป์โลก ระหว่างตัวเลข จัดชกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับผม จะมาตัวไหนนะสองตัวจับที่แปดสามสามแปดเก้าสามสามเก้าตัวเดียวสามแปด ตัววิ่งสามกับเก้ามานะ ประมาณนี้ครับผม อ้าวอำลาพาจากครับผมหมดเวลาพอดีสิบเอ็ดนาที อ่าจะให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมกันว่า สูตรร้อยสิบหน่วย จะเข้าต่อเนื่องยาวๆหรือไม่นะ อ่ะวันนี้สองตัวให้ตัวไหนอ่ะ ให้หกสาม หกสามก็แล้วกันนะหกสามหกศูนย์หกหนึ่ง สองตัวนะ หกสาม หกศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง อ่าถ้า ถ้ามุมดำ ออกล่างนะ เสมอกันนะงานนี้มุมแดงออกบนมุมดำออกล่างได้นะอย่างนี้ อ่ะอำลาพาจากครับผมไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี